ดึงไฟจากรถไฟฟ้าไปใช้แอร์บ้านทั้งคืน แบตเตอรี่ลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์สำคัญของงานนี้ก็คือ V ทู แอล นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับดึงไฟจากรถไปใช้แต่ต้องมีฟังก์ชันรองรับด้วยนะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นอาจจะไม่ได้มีฟังก์ชัน V ทู แอล แล้วก็ตัว V ทู แอล ตัวนี้มันจะต้องเป็นแบบที่ใช้กับรุ่นใครรุ่นมัน หมายความว่าถ้าของผมเป็น Neta X ก็ต้องซื้อของรุ่น Neta X ด้วยครับ เอาของ Good Cat มาใส่มันก็จะไม่มีไฟออกมา เพราะว่าข้างในมันมี resistance ที่มีค่าแตกต่างกันแต่ละรุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบสายปลั๊กพ่วงนะครับ แต่ด้านหนึ่งของปลั๊กพ่วงเนี่ยผมตัด ส่วนที่เป็นเต้ารับออกไป แล้วก็ไปต่อกับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เป็นแอร์ตัวเดียวเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ เบรกเกอร์แค่ สิบ แอมป์ก็พอนะครับ เพราะว่าแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยเวลาทำงานสูงสุด มันก็จะกินกระแสอยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์หรือไม่เกิน เจ็ด แอมป์แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยก็จะกินอยู่ที่ประมาณ ห้า แอมป์เวลาทำงานสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เบรกเกอร์ สิบ แอมป์ก็เพียงพอครับ ออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าที่ ชุดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่ต่อไฟไปที่แอร์ ตัวนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้เพราะว่าเรามีเบรกเกอร์ตัวแรกอยู่แล้วนะครับ แต่จุดนี้มันอยู่ในตู้ก็เลยเอามาต่อด้านบน แต่ละชุดไปเข้าแอร์แต่ละเครื่องนะครับ จุดนี้ต่อแอร์สองเครื่อง แต่วันนี้เวลา test ผมจะ test แอร์เพียงแค่เครื่องเดียว คือไม่อยากใช้ให้มันโหดมากเกินไปนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรกับรถหรือเปล่า ก็เลย test แค่เครื่องเดียวก่อนครับ เมื่อเราเสียบสายแล้วเราจะต้องไปเซตการปล่อยไฟในตัวรถ ผมกด จ่ายไฟ นี่ตอนนี้กำลังจ่ายไฟและผมตั้งว่าผมเลื่อนระดับการจ่ายไฟมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้ามีการใช้ไฟ ต่ำเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้หยุดจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาที่นี่เหมือนกันครับ ผมก็เปิดไฟจ่ายไปที่แอร์เลย ปกติแล้วเวลาผมเปิดแอร์ผมจะตั้งความเย็นอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บ้าง ยี่สิบแปด บ้าง แล้วใช้พัดลมช่วย แต่วันนี้เนี่ยผมจะเปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศา และไม่ใช้พัดลมช่วย เพื่อจะดูว่าถ้าแอร์ทำงานตามปกติ มันจะกินไฟคืนหนึ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ตัวเลขกระแสที่ชิโนไทเมอร์บอกว่าแอร์กำลังดึงกระแสอยู่ที่ สี่ แอมป์ เดี๋ยวจะไปดูที่รถด้วยนะครับว่าที่รถออกมากี่วัตต์ เวลาตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังจ่ายกำลังไฟฟ้าไปให้แอร์ หนึ่ง กิโลวัตต์ตอนนี้ แบตเตอรี่ของรถตอนที่เริ่มจ่ายไฟคือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูในช่วงเวลาตอนเช้ากันบ้างครับ ตอนนี้เวลา หกโมงสิบสี่ นาที แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มแรกความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่านการใช้งานมาทั้งคืนประมาณ แปด ชั่วโมง แสดงว่าแบตเตอรี่หายไปเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง รถคันนี้มีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาว เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สี่จุดห้าหก กิโลวัตต์อาวซึ่งก็เป็นอะไรที่ make sense มากครับ เพราะว่าแอร์ในตอนที่เปิดใหม่ๆ มันจะกินประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ แต่หลังจากที่ความเย็นได้ที่ค่าที่ตั้งเอาไว้ มันก็จะลดกำลังวัตต์ลงมาครับ ผมมาดูข้อมูลที่วัตต์มิเตอร์ตอนกลางคืน ปรากฏว่าแอร์ดึงกำลังไฟฟ้าเพียงแค่ ห้าร้อยห้า วัตต์เท่านั้นเองครับ สรุปได้ว่าถ้ารถของท่านมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง และท่านใช้แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ประหยัดไฟเบอร์ ห้า ในช่วงฤดูฝนที่อากาศข้างนอกไม่ได้ร้อนมากแบบนี้ ท่านเปิดแอร์ทั้งคืน รถยนต์ไฟฟ้าของท่านจะสูญเสียพลังงานไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมงก็ประมาณ สี่จุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ท่านอาจจะสงสัยว่าทำแบบนี้มีประโยชน์อะไรในเมื่อเราต้องเสียค่าไฟชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเราอยู่ดี อันนี้เป็นไอเดียเอาไว้สำหรับเวลาไฟฟ้าดับแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องใช้ไฟฟ้า หรือท่านที่มีระบบโซลาร์เซลล์อยู่แล้วและแบตเตอรี่ยังมีขนาดเล็กอยู่ ก็สามารถดึงพลังงานจากโซลาร์เซลล์นั้นไปชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเอาไว้ก่อน และดึงกลับมาใช้ในตอนกลางคืน หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ติดตามสมชายDIY อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ